สวัสดีครับ แฟนๆคอบอลทุกทุกท่าน นะ <laughs> เป็นไงเมื่อวาน เมื่อวานเป็นไง เออ ลงให้ไวด้วย สะใจไปเลยสิ นะ ก่อนอื่นไปสรุปเลย สรุปของเมื่อวานครับผม เมื่อวาน เมื่อวานแอดให้ไปที่ วันอะไรล่ะ เจแปนนะครับ เจแปนดิวิชั่นสอง ชื่อยากๆไง จูปิโลวิวตะนะ นะ เออ ชื่อยากนะยิงกันเยอะ เห็นไหมล่ะ แต่ท่านใดไม่กด เหมือนที่ผมบอกอดนะ ก็คือมันมันต่ำมาให้แล้ว คู่นี้นี่ สกอร์สูงครึ่งแรกมันอยู่ที่หนึ่งลูกเลยนะ เออ มันมีหนึ่งลูกเลย อ่ะ มันเข้ามานาทีเดียวมันยิงเลยนะ ไม่รู้มันทำแมวแล้วมัน <laughs> ยิงโคตรไวเลย สองสามนาทียิงเลย เออ มีบางท่านก็กดไม่ทัน อ่า มีเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่ง ถ้า ถ้าในประมาณสัก ไม่เกินสิบนาทีมีสกอร์เกิดขึ้นอย่างไว ห้าหกนาที สิบนาทีนี่ กดย้ำนะครับ กดย้ำได้ แต่ไม่แนะนำหรอกเมื่อวานในกลุ่มผมบอกให้กดย้ำก็รอกินไปอีกดอกสองดอกสาม เออ ได้หมดแหละ ก็รอลูกครึ่ง พอ พอมันมีสกอร์เกิดขึ้นปุ๊บ มันก็จะมาเป็นสองดอก มันจะลดลงลดลงลดลงไปลูกครึ่งครบสอง มันจะมีลูกครึ่ง ผมก็ให้เขากดอีก หมายถึงท่านสมาชิกในกลุ่มนะ เออ ในกลุ่มฟรีก็รับกันไป นะ ส่วนวันนี้ที่ก่อนที่ผมจะมาอัดนี่ เมื่อเช้านี่ก็ให้ไปแล้วค่ากาแฟ สองดอกนั่นไงที่มันเตะอยู่ตอนนี้นี่ อะไรซานโตสลูกาน่า นะ เออ สกอร์สูงครึ่งแรกที่หนึ่งลูกครึ่งควบลูก ปรากฏว่าหนึ่งหนึ่งเขาก็กินเต็มกันไปอีกแล้วนะ นี่ล่าสุดนี่ ก่อนที่ผมจะมาอัดคลิปนี่ ตอนนี้ที่ผมเข้าไปดูครึ่งหลังก็ยิงกันอีกแล้ว ปล่อยมัน เราบวกแล้วหยุด ไม่ต้องไปทำต่อ นะ เมื่อคืน ห้องวีบวกหลายบิน บวกทุกบิน แต่มีบางคู่ไม่มาครึ่งแรกก็มาครึ่งหลังอยู่ดีให้ตบกินนะ มันมีเทคนิคหลายอย่างท่านในกลุ่มนะ ว่าครึ่งหลังจะไปตบยังไง ผมเคยสอนแล้ว คลิปเมื่อวานผมก็บอกแล้วว่าครึ่งหลังไปตบยังไง เออ สมมุติว่ามันจบหนึ่ง มันจบศูนย์ศูนย์ ครึ่งหลังมันออกมายังไง ถ้ามันออกมาลูกควบก็รอหนึ่งลูก ถ้าออกมาลูกครึ่งควบสองหรือสองลูกก็รอลูกครึ่งนะ มันมีวิธีของมันนะ ตบครึ่งหลังนี่สบายทุกท่านเลยเมื่อคืน เพราะว่าครึ่งหลัง อย่างฮัมมาบี้นี่ก็สามดอก เออ ไอ้อะไรคิมกีที่ผมให้สองทุ่มครึ่งก็สองดอก นะ นั่นแหละ ครึ่งหลังผมให้ตบไม่เกินลูกควบกับลูกครึ่งดอก ถ้าเกิดว่ามันยัง เป็นแฮนดิแคปสูงๆอยู่ หมายถึงว่าถ้ามันออกมาลูกควบก็รอครึ่งควบลูก เออ มันมีวิธีของมันนะ มีหลายอย่าง ผมสอน ผมสอนแทบทุกวันเลยเนี่ย นะ ก็ห้าหกบินเขาบวกกันหมด เมื่อเช้าก็ให้ไปแล้ว เมื่อวานนี้ท่านได้ไปตั้งแต่หัววันเลยใช่ไหมบ่ายโมงครึ่ง คู่ที่ผมลงลงในคลิป YouTube นี่ มาวันนี้เปลี่ยนแนวเอาบอลมาเตะดึก นะ เมื่อวานให้ไวไป ท่านใดได้ตังค์แล้วก็สบายตั้งแต่หัววัน วันนี้เปลี่ยนแนวเป็นพรุ่งนี้ บอลเตะคืนนี้แหละ แต่เป็นมันเป็นวันใหม่ของพรุ่งนี้แล้วตีสามนะ บอลตีสามนะ คู่ที่ขึ้นหน้าจอนี่แหละ พรีเมียร์ลีกอังกฤษ วันจันทร์ ไปคู่ที่เบิร์นลี่เจอกับสเปอร์นะ อ่า สูงครึ่งแรกเหมือนเดิม สูงครึ่งแรกกดที่ราคาหนึ่งลูก ครึ่งควบลูกนะ สไตล์ของเรา เออ มีหนึ่งลูกยก มีหนึ่งลูกอีกหนึ่งกินหูนะ มีสองอย่าง มีสองลูกมากินเต็ม แต่ในกลุ่มมีบางท่านเขาก็จะใส่ไปอีก สมมติว่ามีสามร้อยอย่างเงี้ยนี่ หนึ่งลูกกดไปหนึ่งลูกหนึ่งร้อยหมายถึงนะ ถ้ายังไม่ยิงอีกกดครึ่งควบลูกหนึ่งร้อยร้อยห้าสิบบาท ถ้ามันยังไม่ยิงอีกมีครึ่งลูกที่สวย มันดูจากภาวะหลายอย่างก็จะใส่ไปอีกร้อยหนึ่งจะได้ครึ่งลูก จะมีกินเต็มกินหูความหมายของแอด แต่ผมก็ไม่แนะนำหรอก กดแค่นี้แหละ กดแค่ครึ่งควบลูกพอ ถ้าทุนน้อยนะฟังให้ดี ทุนน้อยรอกัดฟันที่ครึ่งควบลูก นะ แต่ถ้ามีทุนหน่อยกดตั้งแต่หนึ่งลูกเลย แต่ผมไม่ได้เข้าไปดูหรอก แต่ผมเดาเอาเนี่ย ถ้าราคาประมาณนี้ออกมาไม่เกินแค่นี้แหละ สูงครึ่งแรกลูกควบ ถ้าต่อกันประมาณนี้ต่อกันครึ่งควบลูก แค่นี้ เขาทำไมไม่เกินหรอก ระบบเว็บทำมาแค่นี้ ง่ายๆ เออ อยู่กับมันจะรู้หมดทุกอย่าง มันออกมาแค่นี้แหละ ออกมาไม่เยอะ นะ สูงครึ่งแรกนะครับ นอนเลย นอนแล้วก็ตื่นมาตีสาม เออ มาเข้าห้องน้ำก็ได้ก็มากดกัน นะ <laughs> เออ มันไม่มีบอลไว บอลไวมีอยู่ บอลจีนบอลอะไร แต่ผมไม่ลง อันนั้นอาจจะไปทำในกลุ่มอย่างเดียว วันนี้นี่จะหาบอลไวให้เขา บ่ายสองโมง หกโมงเย็นเนี่ย มีบอลจีนไง นะ ยังบวกต่อเนื่องนะครับ คลิปทาง YouTube โอกาสที่จะพลาดน้อย น้อยมากๆ น้อยมากเลยล่ะ นะ อ่า เหมือนเดิมนะครับผม ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ฮะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ทุกๆครั้ง เวลาผมลงลงคลิปใหม่ๆ ท่านก็จะได้เห็นก่อนใคร นะ ที่สำคัญกว่านั้นแม่นด้วยนะ <laughs> เออ นะ เข้ามาสนใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิป YouTube เดี๋ยวผมจะไปดึงท่านเข้ามา ไม่ไม่ลงอดีไลน์บางวันก็ลง บางวันก็ไม่ลง ผมรีบ ไม่ไม่ได้ทิ้งลงทุกวัน นะ ก็นี่แหละ เข้ามาเพราะว่าผมมี กลุ่มฟรีอยู่แล้วนะมีทั้งฟรีมีทั้ง วี ไอ พี มันก็จะแตกต่างกันเข้ามาดูกลุ่มฟรีก็มีพี่น้องอยู่กันเยอะ นะผมก็จะลงไม่ขาดหรอกวันละบินสองบินมันมีอยู่แล้ว เออนี่เมื่อเช้าผมก็ลงให้อีกอ่ะก็บวกกันแล้วกลุ่มฟรีน่ะเท่ากับ วี ไอ พี เท่ากันลงให้เหมือนกัน นะเมื่อคืนผมก็ให้บินสองบินสามบินอ่า มีบินหนึ่งที่ <coughs> ที่เสียที่เหลือเขาก็ได้กัน เออ ที่แน่ๆตัวใน YouTube เนี่ยเขาได้กันทุกคนอยู่แล้วเออตัวนี้นี่เพราะว่าเห็นกันทุกคนอยู่แล้วถ้าท่านใดที่ติดตามผมนะถ้าไม่กดติดตามนี่คืออดนะ โอเคนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับอ่าตอนนี้ตอนนี้ผมเปลี่ยนเพลงใหม่แล้วก็มันติดลิขสิทธิ์ <laughs> เปลี่ยนเอาไว้ดีกว่านะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับคู่สเปอร์นะครับผมว่ามีสกอร์แน่คู่นี้ยิงกันยับจบเกมมีสกอร์แน่นอนถ้ามันจบศูนย์ศูนย์โอเป็นไปไม่ได้ เออสเปอร์ต้องการแต้มอยู่แล้ว ใส่กันเต็มเหนียวแน่นะให้โชคดีทุกทุกท่าน พรุ่งนี้เจอกันใหม่วันนี้จะมีคลิปเดียวนะครับสเต็ปคงไม่ลงแหละเอาไปลงที่กลุ่มอย่างเดียวสเต็ปเมื่อคืนสเต็ปสามแตกผมลืมพูดให้ฟัง นะ โอเค ไปแล้วครับวันนี้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ